กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีคนสองคนเป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งชื่อเจ้าสุข ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อเจ้าเสา ทั้งคู่บวชอยู่วัดด้วยกัน เมื่อบวชอยู่ที่วัดก็ได้เห็นว่า ในทุกๆวันก็จะมีคนตาย บางคนมีโลงสวยงาม บางคนก็ไม่มีโลงใส่มา ตามแต่อัตภาพของแต่ละคน เจ้าสุขเห็นว่า คนก็ตายทุกวัน หากเราทำโลงขายให้ได้ทุกระดับของคนก็คงเป็นการดี ไม่เพียงแต่จะมีรายได้ทุกวันแล้ว แต่ยังเป็นการช่วยเหลือคนลำบากยากไร้ไม่มีโลงใส่ศพอีกด้วย คิดดังนั้นแล้วจึงคิดอยากจะสึกออกมาอยู่ทางโลก วันหนึ่งก็ได้คุยกับเจ้าเสาว่า ไอ้เสา กูว่ากูจะสึกว่ะ กูอยากออกไปอยู่ทางโลก อ้าวแล้วกูล่ะ ก็แล้วแต่มึงสิ มึงจะบวชต่อกูก็สนับสนุน เจ้าสาวเมื่อไม่มีเพื่อนอยู่ จึงลังเลใจ แล้วก็คิดสึกตามออกไปด้วย เมื่อสึกออกมาแล้ว ยังคงเป็นเพื่อนกันอยู่เหมือนเดิม และทั้งคู่ก็ได้สัญญากันว่า ถ้าใครตกทุกข์ได้ยาก ก็จะต้องช่วยเหลือกัน เมื่อทั้งคู่มีภรรยาต่างก็แยกย้ายไปทำมาหากิน เจ้าสุขทำมาหากินตามที่ตนได้คิดไว้ ไม่นานก็มีทรัพย์สมบัติมากมาย ส่วนเจ้าเสาดำเนินชีวิตด้วยความโง่เขลา จึงทำให้ชีวิตมีความลำบากยากจน แถมภรรยาที่ชื่อนางปีที่ตบแต่งอยู่ด้วยกันมาก็มีชู้อีก วันหนึ่งเพื่อนที่ทำการค้าด้วยกันกับเจ้าสุข ได้มารายงานข่าวว่า ท่านสุขท่านสุข ชายยากจนผู้นั้นเคยเป็นเพื่อนท่านหรือไม่ ข้าได้ข่าวมาว่า ลูกพ่อค้าเศรษฐี มันลับๆล่อๆ แอบไปบ้านชายผู้นี้ เวลาที่เขาไม่อยู่ อย่างนั้นหรือ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่านางปีซึ่งเป็นเมียของชายนั้น มาทำงานเป็นสาวรับใช้บ้านเศรษฐีน่ะสิ แล้วก็ดูสนิทสนมเกินควร เข้าใจละ งั้นข้าขอให้ท่านหาคนไปสืบเรื่องนี้ให้กระจ่าง แล้วข้าจะให้รางวัลอย่างงาม เจ้าสุขรู้ข่าวจากเพื่อนที่ทำการค้าด้วยกันว่า ภรรยาเจ้าเสามีชู้ และลำบากยากจน จึงคิดอยากจะไปเยี่ยมเจ้าเสา เมื่อไปถึงก็เห็นเจ้าเสาลำบากยากจนจริง จึงชักชวนให้ไปทำมาหากิน และบอกกับเจ้าเสาว่า ถ้าเองอยากจะสุขสบายมีกินมีใช้ เองจงทำตามข้า ข้าจะมาอยู่กับเองช่วงระยะหนึ่งเพื่อสอนเอง เองไม่ขัดอะไรใช่ไหม โอ้ ข้าไม่ขัดหรอก เองมาก็ดี ข้าจะได้ลืมตาอ้าปากได้เสียที เจ้าเสายอมทำตามคำบอกของเจ้าสุข เจ้าสุขชวนเจ้าเสาไปตัดไม้เพื่อมาทำโลงศพขาย เจ้าเสาก็ทำตามเจ้าสุขและไปด้วยกัน ฝ่ายลูกเศรษฐีซึ่งลักลอบเป็นชู้กับนางปี เห็นว่าเจ้าเสาไม่อยู่บ้าน จึงแอบไปนอนกับภรรยาเจ้าเสา วันต่อมาเจ้าสุขเห็นว่าตนจะต้องบอกเพื่อนรักเรื่องเมียมีชู้ให้ได้ จึงหาโอกาสระหว่างพักตัดไม้ และได้บอกเจ้าเสาไป เพื่อนรักขอบใจเอ็งมาก แต่ผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ตกแต่งมาก็ดูแลข้าเป็นอย่างดีมาตลอด ถ้านางมีเศรษฐีมาชอบพอ เหตุใดนางจึงยังอยู่กับข้าเล่า ข้าไม่เชื่อหรอกว่านางจะปันใจให้ใคร เจ้าสุขได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่า เราคงต้องพิสูจน์ให้เพื่อนเห็นด้วยตาตัวเอง พออีกวัน เจ้าสุขพาเจ้าสาวไปตัดไม้ดังเดิม แต่บอกกับเจ้าสาวว่า วันนี้อาจจะต้องพักค้างที่ป่า เพราะเหมือนจะมีพายุเข้าหลายวัน เกรงว่าจะออกมาตัดไม้ไม่ได้ เราตัดวันนี้ให้ได้เยอะๆแล้วกัน แล้วก็ค้างที่ป่านี่แหละ เจ้าสาวก็ตอบตกลง แต่ก็เป็นห่วงว่านางปีจะรอเก้อ จึงคิดจะให้คนที่อยู่ในละแวกนั้นนำความไปบอกนางปี ไอ้เสา เอ็งตัดไม้ไปเถิด เดี๋ยวข้าไปบอกลุงที่กำลังจะกลับเข้าหมู่บ้านนั่นเอง เจ้าสุขเดินมาที่ลุงคนนั้นแล้วบอกว่า ลุงลุง ข้าอยากจะฝากนำความไปบอกนางปีเมียเจ้าสุขว่า วันนี้ข้ากับเจ้าสุขอาจจะพักค้างแรมที่ป่าก่อน เพราะจะรีบตัดไม้ก่อนพายุเข้า โอ้ ได้สิ ได้สิ เดี๋ยวข้าผ่านไปจะบอกมันให้ ขอบใจมากจ้ะลุง จากนั้นเจ้าสุขก็พาเจ้าเสาตัดไม้ต่อจนตะวันตกดิน แล้วก็บอกกับเพื่อนว่า โอ้ เราตัดไม้ได้มากมายกว่าที่คิดอีก งั้นพอแค่นี้ก่อนละกัน คืนนี้เราค้างแรมที่นี่กันเถอะ รุ่งเช้าค่อยกลับกัน ด้วยความที่เจ้าเสาเป็นห่วงภรรยา จึงได้บอกกับเจ้าสุขว่า ถ้าอย่างนั้นเรากลับก่อนตอนนี้เลยเถิด ไปถึงบ้านก็คงยังไม่ดึกมาก เพราะข้าเองก็ห่วงเมียข้า อยู่คนเดียวกลัวจะไม่ปลอดภัย เจ้าสุขได้ยินดังนั้นก็เข้าแผนของตน จึงได้ตอบไปว่า อย่างนั้นก็ได้ งั้นเรารีบกลับกันเถอะ เขาคิดในใจว่ารอบนี้จะต้องจับได้คาหนังคาเขา แล้วทั้งสองจึงรีบกลับบ้าน เมื่อใกล้จะถึงบ้าน เจ้าสุขบอกกับเจ้าสาวว่า เอ็งอย่าเพิ่งขึ้นไปบนเรือนเลย มาดูที่เก็บโลงก่อน เมื่อทั้งสองไปยังใต้ถุนบ้านก็ได้ยินเสียงคนคุยกันบนเรือน เจ้าสาวกำลังจะอ้าปากพูด เจ้าสุขก็รีบปิดปากไว้และให้เงี่ยหูฟัง แต่ก็ฟังไม่ได้ความ เจ้าสาวเลยรีบขึ้นไปบนเรือน นางปีได้ยินฝีเท้าคนเดินจึงรีบเปลี่ยนเป็นทำท่านั่งคอย แล้วผลักให้ลูกเศรษฐีนั่งห่างออกไป เมื่อเจ้าสาวขึ้นมาบนเรือนเห็นว่านางปีอยู่กับลูกเศรษฐี2 ต่อ 2 จึงซักถามว่า ทำไมมาอยู่กัน2 ต่อ 2ในเวลาวิกาลเช่นนี้ นางปีรีบชิงตอบว่า ก็ตาลุงบอกว่าท่านเร่งตัดไม้จะพักค้างแรมที่ป่านั้น ข้าอยู่เพียงลำพังคนเดียว ลูกชายเศรษฐีผู้เป็นนายข้าจึงแวะมาดูนะจ๊ะ เจ้าสาวได้ยินดังนั้นก็ตอบว่า โอ้อย่างนั้นหรือ กราบขอบพระคุณท่านมากขอรับ ไม่เป็นไรหรอก ข้ามาประเดี๋ยวเดียว พวกเจ้ามาแล้วก็ดีละ งั้นข้าขอตัวกลับก่อนละกัน เจ้าสุขมองตาก็รู้แล้วว่าทั้งสองคนนั้นโกหก <laughs> ผู้หญิงคนนี้มันร้ายนัก คราวหน้าข้าจะต้องจับได้ให้คาหนังคาเขา แล้วจึงคิดหาแผนการใหม่ กาลเวลาผ่านไป เมื่อเจ้าสุขได้สร้างฐานะให้เจ้าสาวได้ลืมตาอ้าปาก ด้วยการตัดไม้มาทำโลงศพ และเจ้าสาวก็ได้เปิดร้านค้าเล็กๆให้ภรรยาได้ขายของใกล้ๆบ้าน จะได้ไม่ต้องไปทำงานบ้านเศรษฐี จนวันหนึ่ง ลูกเศรษฐีคิดถึงภรรยาเจ้าสาวมาก จึงได้แอบมาหาที่ร้าน และได้นัดแนะกัน คนของเจ้าสุขที่คอยสอดแนมก็นำความไปบอกเจ้านายตน เห็นทีข้าจะต้องใช้แผนใหม่ เมื่อกลับไปถึงบ้านเจ้าสาว เจ้าสุขจึงได้ฝากฝังผู้เป็นบิดาของเจ้าสาวให้ช่วยสอดส่องดูแลร้านขายของในยามค่ำคืนนี้ เพราะคืนนี้ตนจะพาเจ้าสาวไปยังต่างเมือง อาจจะกลับมืดค่ำหน่อย พอตกดึก ลูกเศรษฐีก็รีบมาหานางปี และได้หลับนอนกันที่ร้านขายของของนางปี บังเอิญบิดาของเจ้าสาวเข้ามาตรวจตราที่ร้านพอดี ได้เห็นลูกสะใภ้ตนนอนอยู่กับชายอื่น จึงคิดว่า เออ นางลูกสะใภ้นี้ ผัวไม่อยู่ก็เอาชายอื่นมานอนด้วย และก็คิดว่า ตนจะต้องนำความนี้ไปบอกกับลูกชาย แต่ก็สะกิดใจว่า เอ๊ ถ้าเราไปบอกปากเปล่ามันก็คงจะไม่เชื่อเรา เราถอดเอากำไลนางลูกสะใภ้นี้เอาไว้ไปเป็นพยานดีกว่า ว่าได้มาเจอจริงๆว่าแล้วบิดาของเจ้าสาวก็เข้าไปถอดกำไลของนางปีอย่างช้าๆ แต่นางปีก็รู้สึกตัวและเห็นว่าเป็นใคร จึงทำเป็นนอนนิ่งไม่รู้สึกอะไร เมื่อบิดาเจ้าสาวได้กำไลแล้วก็ออกจากร้านไป นางปีก็รีบปลุกให้ลูกเศรษฐีลุกขึ้น ท่านท่านรีบกลับไปก่อนเถิดที่นี่ไม่ปลอดภัย เมื่อสักครู่มีคนเข้ามาเอากำไลของฉันไป ฮะอย่างนั้นหรือได้ได้ข้าจะรีบกลับไปบ้าน เมื่อทั้งสองคนดูลู่ทางและมั่นใจว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นแล้วก็รีบออกมาและแยกย้ายเป็นคนละทาง นางปีรีบขึ้นไปนอนบนบ้านยังห้องของตน ส่วนลูกเศรษฐีก็แอบย่องหนีไปได้สำเร็จ พอเจ้าสุขและเจ้าสาวกลับมาต่างก็แยกย้ายไปพักผ่อน เมื่อเจ้าสาวไปนอนได้สักพัก นางปีก็ปลุกเจ้าสาวขึ้น แล้วบอกว่า พี่เสาพี่เสาคืนนี้อากาศร้อนอบอ้าวเหลือเกิน เราไปนอนที่ร้านค้ากันเถอะจ้ะ ที่นั่นน่าจะลมโชยเย็นสบายกว่า โอ้ ไปสิไปสิ แล้วทั้งสองก็ย้ายไปนอนที่ร้านค้า ใกล้สว่างนางก็แอบลุกขึ้นไปเปิดประตูทิ้งไว้ แล้วก็มานอนต่อ พอพระอาทิตย์ขึ้นตื่นมา นางก็รีบทำเป็นหากำไลที่ข้อมือ พี่พี่เห็นกำไลฉันไหมฉันใส่ไว้นี่หายไปไหนซะล่ะ เจ้าสาวตื่นมาได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็ตอบว่า อ้าวเจ้าได้ใส่มานอนด้วยหรือไม่มันตกอยู่ที่พื้นหรือที่ใดที่หนึ่งหรือเปล่า ฉันใส่ตลอดนะจ๊ะ เอ๊ะประตูเปิดไว้หรือจะมีใครแอบมาขโมยของฉันไปแน่เลยจ้ะพี่ เอ๊ะนั่นสิ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะเราไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วเดี๋ยวพี่ซื้อกำไลให้ใหม่ พอกินข้าวปลาในมื้อเช้าเสร็จแล้วบิดาของเจ้าสาวก็รีบดึงตัวเจ้าสาวไปพูดถึงเรื่องเมื่อคืน ไอ้เสา เมียเองเมื่อคืนมันเอาชายอื่นมานอนที่ร้านด้วย นี่คือหลักฐาน กำไลเมียเอง ข้าถอดออกจากมือมันตอนมันนอนกับชายอื่น เจ้าสาวเห็นแล้วก็หัวเราะ โอ้ยพ่อนี่เองนึกว่าใคร เมื่อคืนเมียฉันก็นอนอยู่กับฉันนี่แหละที่ร้านค้าน่ะ เพราะเมียฉันบอกว่าบนบ้านมันร้อนจึงชวนกันมานอนข้างล่าง มืดๆอย่างนั้นพ่อคงตาฝาดเห็นฉันเป็นคนอื่นแล้วล่ะ ฝ่ายบิดาได้ยินดังนั้นก็ชักไม่แน่ใจ จึงไม่อยากจะพูดอะไรต่อได้แต่ยอมรับแต่โดยดี อ้าวอย่างนั้นหรือ งั้นพ่อคงตาฝาดไปจริงๆ หลังจากนั้นเจ้าสาวก็นำกำไลไปคืนให้นางปี อ้าวนี่กำไลน้องไม่ได้มีใครเอาไปหรอก มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ภรรยาฟัง นางปีคิดในใจ เดี๋ยวนี้ต้องระวังตัวหน่อยแล้ว เกือบไม่รอดแล้วเรา หลายวันต่อมาเมื่อชายทั้งสอง เจ้าสุขและเจ้าเสาตัดไม้มาเสร็จ เมื่อช่วยกันทำโลงเสร็จแล้วก็นำเอากลับไปไว้ที่บ้าน แล้วก็กลับไปทำโลงศพต่ออีก ขณะนั้นมีข่าวจากคนของเจ้าสุขมารายงานว่า วันนี้ลูกเศรษฐีจะมาที่บ้านเจ้าเสาอีก เจ้าสุขได้ยินดังนั้น จึงบอกกับเจ้าเสาว่า ไอ้เสา วันนี้เราพอได้แล้วล่ะ ข้าเหนื่อยจนปวดหัวแล้ว เรากลับบ้านไปพักกันเถิด แล้วทั้งสองก็กลับมาบ้าน เจ้าสุขคิดอุบายแก้เผ็ดเมียเจ้าเสาได้ จึงพยายามเดินอย่างเร่งรีบมาก่อน แล้วตะโกนเรียกภรรยาเจ้าสาวให้เปิดประตู ฝ่ายชายชู้ลูกเศรษฐีได้ยินไม่ทันได้ตั้งตัวก็กลัวมาก ทำอะไรไม่ถูก กลัวเขาจะมาเจอและกลัวจะหนีไปไม่รอด นางปีจึงบอกให้ชายชู้ลงไปนอนในโลงศพเพื่อแอบก่อน แล้วจึงไปเปิดประตูให้เจ้าสุขกับเจ้าเสาเข้าบ้าน พอเปิดประตูมานางปีก็ได้ถามว่า ทำไมจึงรีบกลับกันมาล่ะวันนี้ เจ้าเสาบอกว่า เจ้าสุขมันปวดหัวน่ะ จึงกลับมาก่อน แล้วเจ้าเสาก็บอกกับนางปีให้ไปหุงข้าว เมื่อกินข้าวเสร็จแล้วเจ้าสุขก็สังเกตได้ว่า เหมือนมีใครแอบอยู่ในโลงศพ พอฝาโลงปิดไม่สนิท จึงได้บอกกับเจ้าเสาว่า ไอ้เสา เอ็งหาหวายมามัดโลงศพนั่นไว้ พรุ่งนี้เวลาคนมาซื้อจะได้ยกไปง่ายๆ เจ้าเสาฟังดังนั้นจึงหาหวายมามัดไว้อย่างแน่นหนา แล้วเจ้าสุขก็แอบทำเป็นเดินไปขยับโลง แล้วก็รู้ว่าในนั้นมีคนอยู่จริงๆ นางปีเห็นดังนั้นคิดว่า คราวนี้ไม่รอดแน่ จึงคิดหาแผนการแก้ไข พอรุ่งเช้าเจ้าสาวใช้ให้นางปีซึ่งเป็นเมียไปซื้อของ นางปีได้โอกาสเลยรีบแวะไปบอกเศรษฐีว่า ท่านเศรษฐี ลูกชายท่านลักลอบจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายข้าถึงที่บ้าน บังเอิญสามีข้ากลับมา ลูกท่านจึงได้แอบไปนอนในโลงศพเพื่อซ่อนตัว โลงนั้นจะมีคนซื้อไปในวันนี้แหละ ท่านจึงรอซื้อโลงนั้นด้วยเถิด ถ้าท่านไม่ทำเช่นนั้น ข่าวนี้ก็คงจะทำให้ท่านเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก รู้ถึงไหนอายถึงที่นั่นเชียว นี่ข้าใจดีนะถึงได้มาบอก เห็นว่าท่านเคยอุปการะเกื้อหนุนข้า ข้าเลยไม่เอาเรื่องเอาราว แต่ว่าผัวข้าไม่แน่ บอกเสร็จแล้วนางปีก็กลับไปบ้าน เมื่อเจ้าสุขและเจ้าเสากินข้าวเสร็จแล้ว ก็มีคนมาขอซื้อโลง ทั้งสองจึงหามโลงศพไปขาย เศรษฐีให้ข้าทาสคนหนึ่งคอยดูต้นทางแล้วสั่งไว้ว่า ถ้าเห็นใครหามโลงศพมาให้วิ่งไปตามข้าด้วยนะ เจ้าสุขและเจ้าเสาหามโลงศพมาถึงหน้าบ้านเศรษฐี ข้าทาสเห็นจึงรีบไปเรียกเศรษฐี เศรษฐีวิ่งออกมาถามว่า พ่อหนุ่มโลงนี่ขายเท่าไหร่ เจ้าสุขบอกว่า มีคนซื้อโลงนี้แล้วท่าน พวกข้ากำลังจะนำไปที่งานศพ เศรษฐีได้ยินดังนั้นจึงรีบบอกว่า ข้าอยากได้โลงนี้ ขอข้าซื้อไว้เถิด เท่าไหร่ก็ว่ามา เจ้าสุขคิดว่า เราอย่าเพิ่งเปิดโปงมันเลย เราเอาเงินมันมาให้เพื่อนเราก่อนดีกว่า ถ้าไม่ได้เงินเราก็เปิดโปงมันเลย จะได้สองต่อ คิดดังนั้นแล้วจึงตอบไปว่า ราคาโลงนี้นะหรือ ก็คือกองเงินที่พื้นดินให้สูงเท่าขนาดโลงศพ เพราะโลงชนิดนี้ทำจากไม้เนื้อแข็งหายาก ข้าใช้เวลาหาหลายปีจึงจะเจอ เศรษฐีก็ขอต่อราคา เจ้าสุขไม่ยอม เศรษฐีจึงให้ข้าทาสให้เอาเงินมากองให้สูงเท่าโลงศพ แล้วเจ้าสุขกับเจ้าสาวจึงได้ขายโลงนั้นไป แล้วก็เอาเงินไปแบ่งกัน ไอ้เสา นี่ส่วนของเอง ข้าเอาเพียง1/4 นี่มันเงินมากมายเลยนะ เอ็งกับข้าคนละครึ่งเถอะ ไม่ไม่ไม่ ข้าเอาเท่านี้พอ เอ็งควรจะมีเงินทุนไว้ทำต่อบ้าง ไม่ต้องห่วงข้าหรอก ข้ามาเพื่อช่วยเอ็ง ขอบใจเจ้ามากเพื่อนรัก เมื่อซื้อโลงมาแล้ว เศรษฐีก็นำไปหลังบ้านและให้คนเปิดโลงนั้นออก พอเปิดออกมาก็พบว่าลูกชายของตนอยู่ในนั้นจริง จึงได้ดุด่าลูกชายเป็นการใหญ่ ฝ่ายลูกเศรษฐีก็โกรธพ่อเป็นหนักหนา เพราะว่าพ่อเชื่อนางปีคิดว่าตนเป็นฝ่ายไปทำไม่ดีไม่ร้าย โดยที่นางไม่ยินยอม จึงต้องการจะแก้แค้น และจึงได้หาโอกาสไปบอกกับเจ้าเสาว่า ตนได้แอบมาเป็นชู้กับนางปี และได้ลักลอบได้เสียกันหลายครั้งหลายครา เจ้าเสาได้ยินเช่นนั้นก็เสียใจมาก จึงขับไล่นางปีให้ออกจากบ้านไป และอย่าได้ย่างกรายเข้ามาในหมู่บ้านนี้อีก ฝ่ายเจ้าสุขได้รู้เช่นนั้นก็ดีใจ จึงได้บอกกับเจ้าเสาให้ดูแลตัวเองให้ดี และดำเนินกิจการให้รุ่งเรืองต่อไป ข้าควรจะเชื่อเองและพ่อข้า เมียข้ามันร้ายนัก ข้าขอขอบใจเองมากๆไอ้เพื่อนรัก แล้วมิตรทั้งสองก็ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันตลอดมา